ครับก็คิดว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ทีมงานและก็คณะกรรมการจัดการแข่งขันได้ตั้งเอาไว้นะครับปีนี้ผมได้เห็นนักกีฬาจากทุกอำเภอนะครับได้ให้ความสนใจแล้วก็ออกมาแข่งขันตั้งแต่รอบแรกก็มีการแข่งขันกันในระดับอำเภอซึ่งนักกีฬาในจังหวัดในแต่ละอำเภอเนี่ยก็ออกมาแข่งขันกัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรอบชิงชนะเลิศผมคิดว่าผู้คนให้ความสนใจมากในแต่ละนัดที่มีการแข่งขันเนี่ย ผู้คนให้ความสนใจแล้วก็เดินทางมาชมเป็นจำนวนมาก ถือว่าประสบความสำเร็จครับปีนี้ผมได้เห็นนักกีฬาหลายคนที่สามารถที่จะขึ้นไปเล่นในทีมอ่างทอง เอฟ ซี ของพวกเราได้นะครับผมก็คิดว่าการจัดการแข่งขันครั้งนี้มันประสบความสำเร็จนะแต่ปีหน้าก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนักกีฬาครับให้ มาสนใจมากขึ้นนะครับผมคิดว่าปีหน้าเนี่ยจะจัดให้ สมบูรณ์แบบมากกว่านี้ปีนี้ก็อาจจะมี บางบางบางเรื่องนะครับที่ยังไม่สมบูรณ์ปีหน้าจะทำให้สมบูรณ์มากกว่านี้และผมคิดว่าผู้คนคงให้ความสนใจมากกว่านี้ครับก็เชิญชวนครับเชิญชวนทุกทุกคนที่สนใจปีหน้าเราพบกันใหม่ครับ